ของแพมโดนหนักกว่านั้นอีกของแพมอ่ะเอาตีนมาทาบหน้าเลยเอาตีนมาตั้งบนตักทาบหน้าแล้วก็ตั้งบนตักเงี้ยแต่เราให้เกียรติเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่ซึ่งตอนนั้นอ่ะแพมนั่งยองๆไงแล้วเขาตีนมาพาดหน้าแล้วก็วางบนตักแพม นั่นแหละแพมก็โดนแล้วยังโดนด่าอีกแต่งหน้าเหมือนผีแต่งหน้า ถ้ารู้รู้รู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะ ก็แค่ออกมาขอโทษนะคะคุณป้า
อีอีกระเทยช่างแต่งหน้าตอแหลอีสัตว์ มึงไม่ได้เอ่ยชื่อกูเอ่ยชื่อกูเดี๋ยวกูก็ไปแจ้งความเอามึงเข้าคุกพรุ่งนี้ ทั้งผัวทั้งเมียอีดอกทองตอแหล บอกว่ากูเอาตีนไปอยู่ตรงหน้ามึงแล้วด่ามึงอีสัตว์ตอนไหน กูเอามึงเข้าคุกได้นะพอดีมึงไม่ได้เอ่ยชื่อกูถ้าเอ่ยชื่อกูกูเอามึงเข้าคุกแล้วถ้าในคอมเมนต์มึงมีชื่อกูมีหน้ากูกูเอามึงเข้าคุกทั้งผัวทั้งเมียเลย เลวโกหกตอแหล โกหกตอแหลเก่งมากอีสัตว์ บอกว่ากูเนี่ยเอาตีนเนี่ยมาอยู่ตรงหน้าพวกมึงนั่งอยู่แล้วก็มาด่ามึงกูเคยทำตรงไหนอีสัตว์ โกหกตอแหลเก่งมากเขาจ้างกูไปรายการผู้หญิงทำมาหากินไปรีวิว แล้วมึงสองคนผัวเมียอะไรก็แบบพยายามจะอยู่ใกล้ๆกูเล่นกับกู ก็เล่นกันอย่างสนุกสนานไม่มีอะไรเลยหูโกหกตอแหลเก่งมากเดี๋ยวเอาเข้าคุกนะคะกูแจ้งความเอาเข้าคุกทุกวันเลยค่ะอีพวกที่แบบปากแจ๋วว่าโอ้ชอบไปโพสด่ากูชอบให้คนเนี่ยเข้ามาด่ากูกูเอาเข้าคุกทุกคนเลยค่ะกูไม่ปล่อยไว้ค่ะ กูรำคาญมากไอ้พวกเหี้ยเนี่ย อุ้ยเลวมากอีสัตว์พอดีกูดูแล้วมันไม่มีชื่อกูมีชื่อกูกูก็ไปแจ้งความพรุ่งนี้เลยเอามึงเข้าคุกทั้งผัวทั้งเมีย เลวมากค่ะโอ้โหกล้าโกหกกล้าตอแหลใส่ร้ายอีสัตว์ รู้ไม่จริงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อย่าพูดเลยมึง พวกหิวแสงเยอะไงอยากดัง อยากได้ให้เพจมีคนดูเยอะๆมีคนกดไลค์เยอะๆโกหกตอแหลเก่งเลย โอ้ย ประเทศไทยมันไม่เจริญเพราะว่ามันมีพวกโกหกตอแหลเก่งสร้างเรื่องเก่งโอ้เลวมากพวกนี้ อีสัตว์ ไม่หรอกมันเกาะกระแสมันอยากดัง อีดอกทองผัวเมียกูเนี่ยไลฟ์สดอยู่เขาจ้างกูไปรีวิวแล้วมันก็โดนจ้างไปด้วยแล้วมันก็แบบว่ามาอยู่ใกล้กูแล้วก็ไปพูดอะว่ากูเนี่ยเอาตีนไปอยู่ตรงหน้ามันเลยยังด่ามันโอ้ยเลวมากอะ เลวจริงๆโอ้โห ทำไมกล้าพูดขนาดนี้อ่ะกล้าโกหกตอแหลขนาดนี้ดีมึงไม่ได้เอ่ยชื่อกูนะเอ่ยชื่อกูกูไปแจ้งความเอาเข้าคุกเลยค่ะอีสัตว์สารเลว เลวจริงๆค่ะโอ้มันเล่นกับฉันสนุกสนานเลยแล้วเมื่อกี้มันไปไลฟ์สดเมื่อหกชั่วโมงก่อนบอกว่ากูเอาตีนมันนั่งอยู่กูเอาตีนมาอยู่ตรงหน้ามันเลยแล้วก็บอกว่าแล้วก็ด่าโอ้โหทำไมเลวอย่างนี้ โกหกตอแหล โอ้ไม่เคยเจออะโกหกตอแหลอย่างเงี้ย กูไปแจ้งความเอามันเข้าคุกอีกคนวันนี้ก็ไปแจ้งเอาเข้าคุกอีกคนพรุ่งนี้ก็แจ้งเอาเข้าคุกอีกคนอีพวกเฮี้ยเฮี้ยนี่หิวแสงจะได้ไม่มาด่าเราไปโพสต์ด่าเราเราไม่ยอม นี่ดีว่ามึงได้เอ่ยชื่อกูนะถ้าในคอมเมนต์มึงพันกว่าคอมเมนต์ถ้ามีชื่อกูกูเอามึงเข้าคุกกูกำลังรอแคปอยู่เนี่ย เลวสารเลวมันอยากได้กระแส มันอยากได้กระแสอีสัตว์เนี่ย โกหกตอแหลไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อย่ามาเสือกค่ะอุ้ยโกหกตอแหลก็ยังจะอยู่ในเหตุการณ์
ไปไปแซวมาดามแพมนิดนึง
ถ่ายนิดสิ ถ่ายนิดสิ ปาดหน้ากูแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มันไส้ทำไมมึงสวยกว่ากูวะ
แม่คะเรื่องความสวยเนี่ย เออไม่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 
เออมันใส่ส้นสูงมันขี้โกงค่ะทั้งความสูงค่ะ
เอาให้แม่
สวยกว่า
แม่แม่สวยกว่าแค่หน้าตรงอื่นหนูไม่ยอมนะคะ <laughs> ไม่หนูมีแม่เป็นไอดอลไงหนูดังได้เพราะอะไร ด่าเก่ง
เพราะว่า มันเลียนแบบกูค่ะ
เลียนแบบแม่ค่ะ
มันไส้มันมานานแล้วค่ะ
นะคะดัง
ผัวผัวแต่ผัวมันน่ะหล่อจริงผัวมันเป็นตาช่องเป็นตากล้องให้เลยนะคะมันไส้กระเทยมีผัวหล่อค่ะ
อ่ะก็ว่ากันไม่ได้นะคะ
สม สมกับที่มันอวดผัวเลยค่ะ
บุญสี่บารมีแปดค่ะคุณแม่
เออเนี่ยมันแย่งซีนดิฉันนะคะใครๆเนี่ยเขาเดินกลับไปหมดอีนี่ไม่ยอมกลับยืนอยู่ตรงนี้เยอะที่ให้คนมารอขอถ่ายรูปมึงจะหิวแสงไปถึงไหน
นะคะ แม่คะหนูจะบอกว่าแสงของหนูเนี่ยมีอยู่ในตัวค่ะเพราะหนูเป็นกระสือ <laughs> แม่จะว่าเหมือนดังนั้นจะเป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได้นะคะแม่ขา
เป็นเขาก็เรียกว่าจิตวิปริตอยู่แล้วนะคะแต่นี้อีนี่จิตวิปริตยิ่งกว่าเพราะมันหิวแสง
ไม่เป็นไรค่ะดิฉันเป็นแมงเม่าค่ะพร้อมกินแสง เออ
ต่อปากต่อคำไม่รู้จักกาละเทศะอีผู้ใหญ่รุ่นแม่มึงแล้ว
ยืนกราบตีนแล้วค่ะแม่ หนูไม่อยากจะขึ้น
นี่ไง
นี่อ่ะยอมกราบตีนค่ะนี่นะคะดิฉันไม่อยากจะบอกว่าพอฉันยืนปุ๊บหัวนมหนีบหัวได้เลยนะคะ
มันไส้ไปแล้ว
แม่หนีไปแล้วหนึ่งค่ะ
มากเลยแซลมอนใช้นอร์เวย์สดแท้ๆนะวันต่อวันเลยค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกจะให้แม่เนี่ยเอาไหมคุณผู้ชมดู
อันนี้ นี่เลยค่ะ
นี่นี่นี่ โอ้ย เป็นเมียเช่า
แม่ไม่ได้เช่า
นี่ค่ะของแม่
นี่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 
แล้วก็หนูกำลัง
เออคน
คุณมีวาสนาค่ะคุณมีวาสนารีบเอาไปแดก
คนไม่สวยก็ทำงานไป
กำลังตัดปลาหมึกให้อีก
นะคะคนสวยก็ถ่ายรูปค่ะ
เออนี่นี่ เออเออเออ
เออ
เอาเมื่อกี้มันมีอันนี้
นะคะคนไม่สวยก็ไลฟ์สดไปเลยสิคะ
แล้วแล้วกุ้งของแม่เขาเอาให้ยังกุ้งที่แม่
อ่า
ได้นะ
กินเหลือ
อ่าคุณที่แม่กินเหลือนะคะทวงของแล้วนะคะ
เข้าไปหมดเลย ได้
เอาถวงสิใครจะไปโง่เหมือนมึงอ่ะมึงอย่ามาตอแหลนี่มึงก็หิ้วเยอะแยะเลย
แม่
และอีนี่นะสีเสมอกันกับมึงเลยอีเนี่ยนี่อีเนี่ยเนี่ยสีเสมอ
แม่ร้ายแม่
อันนี้ของแม่
คือนายนายกระบ่าวนะคะสีเสมอกันแต่ผัวมันเนี่ยหล่อมันนี่
ใช่ผัวน่ากินคุณแม่
แม่อย่ามาหิวแถวนี้
กูชอบผัวไปเลย
เดี๋ยวนมหนีบหน้าเลยแม่
อะไร
เดี๋ยวนมหนีบหน้าเลยนะ
ถึงแหละ
ถึงสิคะ
มึงมึงชอบมันเพราะว่ามันสวยหรือว่าเพราะว่ามันสันดานดี
อุ้ย
เอา
อ้าว
เออทำไมไม่บอกความจริงไปว่าว่าหลวมโครก
ว้าย
แม่ก็ติดใจความหลวม
ความหลวมเหรอ
รู้สึกเหมือนแกว่งอยู่ในโอ่ง
มึงมีกีหรือว่ามีงู
กีค่ะ
เออมันทำแล้วเอ้ยแล้ว
เออมีนมมีกีค่ะ
แกแกทำไมถึงชอบกระเทยวะ
อ๋อก็ดูสวยเหมือนผู้หญิงไงคะ
อีดอกขามึงเจอกับขาต้มเป็นเลือดสวยตรงไหนผิวก็ไม่สวยนี่ตะปุ่มตะป่ำสวยตรงไหน
อ้ายขาคอ
เป็นไง เป็นไงล่ะ บัวหนูลายไหมล่ะแม่ ว่าไม่ได้นะ
สรุปยังไงก็รัก
ใช่
ครับต้องมีฮะ
กันนะ
เขาเป็นสุภาพบุรุษมึงเนี่ยเป็นเมียที่แย่ที่สุดสันดานขี้เกียจขี้แมวก็ไม่ไม่เช็ดไม่ถูต้องให้ผัวมานั่งเช็ด
อ่า
นี่ไง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่รู้จริงอ่ะ
แม่ตาม
กูดูมึงมาตั้งหลายปีแล้วอีโง่ กูจะมาฉกหัวมึงเนี่ยไปเลยที่รักแจ๋
เออ
ชอบชอบวัตถุโบราณอย่างนี้ไง เดี๋ยวก็หาว่ากูคุกคามทางเพศเว้ย
ไม่แม่อันนี้ตามสบายค่ะหนูเวลคัมค่ะขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณค่ะแค่เสื้อแม่หนูก็ต้องยอมแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวขนาดนี้เดี๋ยวกว่านี้ก็กีมาดามแพมแล้วล่ะค่ะ ขึ้นมาชั้นสามเจอแม่ลีน่าอีกแล้ว
อะไรของมึงวะ
เจออีกแล้ว
ทำไมจะต้องหิวแสงจะต้องมาเจอกันไปตรงไหนก็ต้องมาเจอแก
ก็แม่ดังไงหนูก็เลยเกาะกระแสแม่
เออ
เกาะกระแสคนอื่นมันไม่ได้เรื่อง ฮะ
กูเดินเดินไปนะกูไปเจอไอ้บอลเชิญยิ้มนะ
อืม ค่ะ
มันเดินหนีกูเลยมันถือว่าตลกเป็นซุปเปอร์สตาร์มันไม่เล่นกับกู
โอ้ ด่าไปเลยแม่
เออไอ้บอลมึงมึงหญิงนักมึงจังหองนักนะมึงอ่ะ
เอาอีก เออด่ามเลยค่ะ
เออ
ด่าอีกค่ะ
มันมันเดินเดินฮะ ฮะสู้ผัวกูไม่ได้สู้ผัวไอ้นี่ไม่ได้
อ่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ผัวมาดามแพมมันหลอกกว่าไอ้บอลตั้งเยอะ ไอ้บอลเชิญยิ้มพอดังแล้วมึงเนี่ยลืมตัวเลยนะไหนพอฉันฉันไม่รู้ว่ามันอยู่บนนี้ไง
ใช่ไหมแม่
ฉันก็เลยขึ้นมาไงทำทำงานตามหน้าที่ไง
เออ อ่า
มันเดินไปอีกูเลยนะมันกลัวกูจะไปเกาะกระแสมันน่ะ
อ่า น่ะใช่ไหมล่ะ
มันใกล้
ดังนั้นนะคะทุกคนขาที่เราเจอแม่ลีน่าบ่อยๆเพราะอะไรกูมาหาแสงกับแม่ลีน่าแต่คนอื่นนะกูไม่หาหรอกแสงอ่ะกูหาแสงกับแม่ลีน่า
ชอบเสีย เออ ดีแล้วล่ะมึงจะได้แสงจากกูมึงรู้หรือเปล่า
ใช่ไหมคะ ค่ะ
วันวันก่อนนะ
อ่า
กูเนี่ยไปที่หญิงลี
เออ
หญิงลีที่ขอใจแลกเบอร์โทรอ่ะแล้วตอนนี้มันจะเป็นอะไร
อ่าคาปูชิโน่แล้วเอออ่าอ่า
เออ ไปออกรายการเดียวกับกู
อ่า
อะไรโค้ดตัดเพลงเพลงโจ๊กตัดโจ๊กสลับ
อ่า
ต้นฉบับสลับเพลงนะพี่หม่ำเป็นพิธีกรแล้วกูด่ามันปุ๊บตอนนี้เพลงแม่งดังที่ผายเลยมึงดังกว่ากูอีก
เป็นไงล่ะ ดังนั้นนะคะใครที่หาว่าดิฉันเกาะแสงใครเนี่ยกูเกาะแม่ลีน่า
ใช่ไอ้บอลมึงไม่ยอมเกาะแสงกูมึงไปตายซะไอ้บอลเชิญยิ้ม
ว้าย นี้นะคะ อยู่ข้างพี่ตานะคะ